อากาศหนาวจัด ต่ำสุด หนึ่ง องศา ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง อุตุฯเตือนฉบับที่ 1 กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยามาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ อากาศหนาวมาอีกแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนอากาศแปรปรวนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง ห้า องศาเซลเซียสหนาวจัดต่ำสุด หนึ่ง องศา อากาศหนาวจัดน้ำค้างแข็งกลับมาแน่อีกครั้ง กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน อากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิลดลงโดยภาคเหนือจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียส กับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ก็ให้ประชาชน อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ครับนี่ก็เป็นประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ